ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ทหารเขมรห้าวค่ะติดอาวุธหนักลาดตระเวนถือปืนกล PKM กระสุน100 นัดค่ะประจันหน้าทหารไทยพร้อมปะทะ24 ชั่วโมงค่ะ ทหารเขมรห้าวค่ะติดอาวุธหนักลาดตระเวนถือปืนกล PKM ค่ะติดกล่องกระสุน100 นัดประจันหน้าทหารไทยพร้อมปะทะ24 ชั่วโมงอดีตนักรบดำเดือดเจอแบบนี้ต้องสอยทันทีค่ะ จากกรณีที่ในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์ภาพทหารกัมพูชาค่ะก็มีการอวดกำลังพลขณะเดินลาดตระเวนบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหากสังเกตดีๆเนี่ยในภาพเนี่ยจะเห็นว่าทหารกัมพูชาค่ะไม่ได้เดินตัวเปล่านะแต่พกอาวุธมาครบมือทั้งปืนกลปืนสั้นค่ะโดยเฉพาะเครื่องยิงจรวด RPG ซึ่งจะมีให้เห็นในทุกภาพนะที่ทหารกัมพูชาบันทึกเอาไว้คล้ายจะสื่อให้ไทยเห็นว่าพร้อมรบแล้วค่ะแม้ทหารกัมพูชาค่ะจะเคลื่อนไหวแสดงให้เห็นถึงการเสริมกำลังประชิดแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องแถมอ้างว่าจ่อยึดภูมะเขือและปราสาทตาควายค่ะไม่ได้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เกิดความหวาดกลัวค่ะส่วนทหารที่อาสาไปช่วยเกี่ยวข้าวค่ะเนื่องจากชาวนากลัวจะเกิดเหตุปะทะไม่กล้านำรถเกี่ยวข้าวเข้าพื้นที่นานะเพราะเคยมีกระสุนปืนใหญ่ตกใส่และอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายค่ะซึ่งทางชาวนาในอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็ฝากถึงทหารหากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะทำอะไรก็ทำหรือจะทำเลยก็ได้นะซึ่งตอนนี้เหลือข้าวที่ยังเกี่ยวไม่เสร็จแค่ 30% ค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 23 พฤศจิกายนค่ะ Facebook อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยนายกรกฎเกตแก้วได้โพสต์ข้อความถึงการลาดตระเวนของทหารเขมรค่ะที่มีการติดอาวุธหนักไปด้วยค่ะโดยระบุว่าเขมรลาดตระเวนรบเขาพร้อมจะปะทะการลาดตระเวนต้องมีอาวุธหนักไปด้วยการลาดตระเวนมี2อย่างก็คือ1ค่ะการลาดตระเวนหาข่าวซึ่งการลาดตระเวนหาข่าวจะไม่มีอาวุธหนักค่ะจะซ่อนเร้นหลีกเลี่ยงการปะทะเพื่อให้ภารกิจสำเร็จอาจไป 6-12 คนหน่วยลาดตระเวนหาข่าวโดยตรงคือหน่วยลวไกลนะเป็นหน่วยรบพิเศษของไทยค่ะลวหาข่าวก็คือลาดตระเวนหาข่าวค่ะทั้งในแนวรบและก็หลังแนวข้าศึกไปชุดละ 3-6 คนค่ะ2ค่ะการลาดตระเวนรบค่ะการจัดกำลังพลลาดตระเวนรบของเขมรจะเหมือนของทหารพรานคือ1ชุดมี12คนคือใน1ชุดมีปืนเล็กค่ะมีอาวุธหนัก RPG M79 นะปืนกลจานแม้จะมี12คนค่ะแต่ก็พร้อมจะปะทะทันทีเป็นการจัดกำลังลาดตระเวนรบแบบกองโจรค่ะเราเห็นเขมรนะคะลงวิดีโอถือปืนกลถือ RPG เข้ามาลาดตระเวนใกล้ๆทหารไทยนี่คือการลาดตระเวนรบของเขมรเขาพร้อมจะปะทะกับเราตลอดเวลาค่ะในยุคผมทำงานจะไม่มีการเจรจาเมื่อลาดตระเวนรบไปเจอกองกำลังติดอาวุธพวกเราจะยิงโจมตีทันทีในสนามรบชายแดนทหารทั้งสองฝ่ายจะไม่คุยกันเจอกันก็ยิงกันเลยค่ะ การเจรจาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลทหารในแนวรบมีหน้าที่รบรักษาอธิปไตยไม่ให้ใครล้ำแดนจึงทำให้แผ่นดินไทยสงบไม่มีกองกำลังใดกล้าลุกล้ำเขตแดนเพราะเราเด็ดขาดแต่ปัจจุบันนี้เรามีนโยบายการรบเจรจาเป็นหลักจึงทำให้ประเทศเขมรไม่เกรงใจค่ะเขมรติดอาวุธหนักลาดตระเวนเข้ามาประจันหน้ากับทหารไทยเขมรพร้อมจะปะทะเพราะเขารู้ว่าเราไม่กล้ายิงเขานะเพราะเราต้องทำตามกฎการปะทะคือ 1 เตือนด้วยวาจาและ 2 ยิงเตือน 3 ยิงตรงนะถ้าเขมรยังบุกเข้ามาถ้าเราใช้ข้อ 2 คือยิงเตือนนั่นคืออันตรายพอเสียงปืนเราดังขึ้นเขาก็จะยิงถล่มใส่เราทันทีนะทหารในหน้าแนวอย่าทำเด็ดขาดเพราะในสนามรบไม่มีการยิงเตือนมีแต่ยิงจริงเท่านั้นค่ะอันหนึ่งในการลาดตระเวนรบทั้งสองฝ่ายค่ะต่างก็พร้อมจะปะทะขณะที่หัวหน้าเจรจากันนะทหารทั้งสองฝ่ายต่างก็หลบซ่อนแล้วก็จ้องปืนเนี่ยนะใส่ฝ่ายตรงข้ามถ้ามีเสียงปืนดังขึ้นจากฝ่ายตรงข้ามอีกฝ่ายหนึ่งก็จะยิงถล่มใส่ทันทีนี่คือสถานการณ์จริงในสนามรบอย่าโลกสวยนะเขาไม่รู้หรอกว่าเสียงปืนนั้นเรายิงเตือนเขาในสถานการณ์แบบนั้นจะไม่มียิงขู่นะอย่าทำเชื่อพี่พี่ผ่านเรื่องนี้มาก่อนค่ะในขณะที่ทางเพจสมพงษ์นนทสาค่ะได้โพสต์ภาพนะเป็นทหารกัมพูชาพร้อมระบุข้อความบอกว่าตัวนี้ไม่เบาทหารกัมพูชาโพสต์ภาพแอคชั่นถือปืนกล PKM ขนาดกระสุน 7.62 คูณ 54 มิลลิเมตรนะพร้อมกล่องกระสุนขนาดบรรจุ 100 นัดทำในรัสเซียขณะปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนค่ะสำหรับ PKM ค่ะก็คือปืนกลอเนกประสงค์นะของสหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซียนั่นเองค่ะออกแบบโดยทีมเดียวกับตระกูล AK ใช้งานแพร่หลายทั่วโลกนะทั้งในกองทัพแล้วก็การรบแบบกองโจรค่ะซึ่งจุดเด่นก็คือทนทานสูงใช้งานในสภาพแวดล้อมโหดได้ดีนะแรงทะลุสูงจากกระสุนขนาด 7.62 นะคูณ 54 มิลลิเมตรนะบำรุงรักษาง่ายตามสไตล์ตระกูลคาลาฟนิคอฟนะแพร่หลายพบในหลายประเทศแล้วก็หลายสมรภูมิค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารแล้วก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนะครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด